คลิปนี้นะครับผมจะมาส่งพี่สี่ดาวคนนี้นะครับผมขึ้นเป็น 5 ดาวฮีโร่นั่นเองนะครับ บอกเลยว่าผมไม่ได้ส่งใครขึ้น 5 ดาวฮีโร่มาก็นานเนาะจริงๆก็นานนะครับใครที่เคยดูคลิปนะครับแน่นอนนะครับว่า4ดาวคนนี้นะครับกำลังจะเป็น 5 ดาวฮีโร่ในคลิปนี้นะครับผมบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเขาไม่ขึ้นเป็น 5 ดาวแดง 5 ดาวพื้นสีแดงอ่ะก่อนที่จะเป็น 5 ดาวที่แบบเป็นพื้นฮีโร่เงี้ย นะครับทำไมถึงไม่เป็นแบบนั้นนะครับคลิปนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้มีคำตอบนะครับสำหรับคนที่รู้แล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าตอนที่ผมจะส่งเขาขึ้น 5 ดาวนั้นผมจะเล่นอะไรยังไงบ้างนะครับผมโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง taplaygame ด้วยเดี๋ยวรับชมพรีเมียม 24 ช็อปสักครู่แล้วเราเข้าไปดูกันเลยนะครับคุณอยากได้หรือเปล่าอยู่ขึ้นเป็น 5 ดาวธรรมดาเพราะว่านะครับ5 ดาวนะครับใน PB บ้านเราเนี่ยนะครับใน PB บ้านเราเนี่ย5 ดาวธรรมดาเนี่ยเขาจำกัดแค่ 1 คนในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็เลยทำให้นะครับ4ดาวที่ผมกำลังเล่นอยู่เนี่ยไม่สามารถขึ้นเป็น 5 ดาวแดงได้นะครับก็คือมันจะต้องขึ้นเป็น 5 ดาวฮีโร่เลยทันทีนะครับเพราะว่า 5 ดาวฮีโร่เนี่ย EP เนี่ยจากที่ผมดูคนที่ 387 เนี่ย EP เนี่ยเขาอยู่ที่ 100 ล้านใช่ไหม100 ล้านก็คือเอาง่ายๆจะขึ้นเป็น 5 ดาวฮีโร่เนี่ย EP เนี่ยเขาต้องการประมาณ 100 ล้านนะครับแต่การที่จะเป็น 5 ดาวธรรมดาเนี่ยก็อย่างที่คุณดูเห็นนะ EP 5 ดาวธรรมดาก็น่าจะประมาณนี้แหละอย่างที่คุณดูเห็นนะ 99 ล้านนั่นเองนะครับ ก็เลยทำให้แบบเราไม่สามารถเป็น 5 ดาวธรรมดาได้นะครับประมาณนี้นะครับคนดู มาเดี๋ยวดูก่อนสิว่าพี่สี่ดาวของเรานั้นมีอะไรบ้างในตัวนะครับผมเขาทิ้งตัวให้ผมตั้งแต่วันน่าจะวันเสาร์หรือวันศุกร์นี่แหละนะครับผมเพิ่ง ได้เข้ามานะครับเพิ่งว่างนะครับ นี่ครับมี Barrett มี M200 นะครับ Barrett ตัวดั้งเดิม M200 ตัวดั้งเดิมนะครับโอ้ของไม่น้อยนะคนดู <laughs> มีซองซอมบี้ถาวรด้วยว่ะ มีซองซอมบี้ถาวรด้วยโอ้ยเป็นไรวะเนี่ย ตื่นเต้นนะครับไม่ได้ส่ง ใครขึ้น5ดาวฮีโร่มานาน ปืนก็ประมาณนี้นะครับของในตัวอย่างที่ก็ดูเห็นเลยนะครับ ประมาณนี้เนี่ยครับ โอ้ยมีซองแชมป์ด้วยโอ้ยมีซองแชมป์ด้วย พี่ก็มีเหรอเนี่ย อยากเล่นจังเลย <laughs> แต่ไม่ได้ขออนุญาตเขาไว้นะครับก็ขออนุญาตไม่เล่นละกันนะครับ ซองแชมป์ ยังไม่เคยเล่นในเซิร์ฟไทยเลยมั้งถ้าผมจำไม่ผิด โอ้ยอยากเล่นซองแชมป์เลย คือต้องลงแข่งเท่านั้นนะคนดูถึงจะได้มานะครับจริงๆต้องผ่านเข้ารอบด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ โอ้โคตรเจ๋งอ่ะจริงโคตรเจ๋งอ่ะผมบอกเลย เอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว โอเคมาเดี๋ยวไปหาห้องที่แบบว่าเอ้ยจะส่งพี่เขาขึ้น5ดาวฮีโร่แล้วกันนะครับก็ EP คือที่เหลือก็ประมาณ 1,500 EP นะครับก็ เล่นกันอีกประมาณสักพักหนึ่งอ่ะโอเคเดี๋ยวไปหาห้องเลยดีกว่าครับไปครับ นะ ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับ Headshot เลย you know เข้าใจป่ะ โอเค นี่ไง อีกทีป่ะล่ะ ปาเบิดมาครับ มา ลืมดูฉายาแล้วนะว่าเขาใส่ฉายาอะไรมา ผมก็ไม่รู้ด้วยนะว่ามันเป็นฉายาที่เหมาะกับปืนลูกซองไหมแต่ว่ายิงล่วงไปแล้วครับผมล่วงครับเสียงดังอึดดังอึดนะ โอ้ขอทางนะขอทางนะครับขอทางนะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะผมโดนระเบิด ทำไม HP เราไม่ยุบเลยเกิดอะไรขึ้น บั๊กหรือเปล่าบั๊กไม่ว่าอย่าหลุดก็พอนะครับ <laughs> จริงนะ อ้าโอ้ยเกือบโดนเหลา เฮ้ยมีคนจะมาเหลาผมครับ เฮ้ยคุณมาเหลาอย่างนี้ได้ไงกำลังจะขึ้นเป็น4ดาวนะคุณทำอะไรคุณต้องเกรงใจหน่อยนะเว้ยเอ้ยกำลังจะขึ้นเป็น5ดาว <laughs> พูดผิดทำไมวะเนี่ย เอาไป เอาไป1นัดอ่ะ you know ปาระเบิดตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้นี่เป็นอะไรที่ต้องระวังครับ โอ้โหบาเลต Headshot you know แบบ double headshot นะ <laughs> โอ้โหโคตรลั่นจริงๆโคตรลั่นอ่ะลั่นมากเลยแป๊บนึง เอานี่ไปครับ เอานี่ไป เอ้าโหซองซอมบี้ โอ้โหโดนตุยตืดแหมมาเล่นด่านนี้ก็ เอาจริงๆนะมันเป็นด่านเก่าแล้วล่ะเก่ามากด้วยนะครับเป็นด่านตั้งแต่สมัย AC2 แต่ว่าด่านนี้มันพูดตรงๆเลยนะว่า เวลาเรายืนตรงเนี้ย นะครับ มันจะได้เปรียบเขานะแต่ว่า ข้อเสียของมันก็คือ <laughs> เวลาเขาเดินมาบ้านเราเขาก็เห็นเราชัดมากนะต้องเล่นพวกปืนแบบส่องไกลๆนะครับแต่ว่าเวลายิงใครสักคนหนึ่งฝั่งตรงข้ามก็เห็นอยู่ดีป่ะวะ มา Barrett M12 A1 ของเรา พร้อมที่จะยิงคนมานานแล้ว อยู่ถูกฝั่งหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ที่แน่ๆนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็มาเป็นแคร์เลยครับ <laughs> เราเลยมาอยู่ฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน โอ้โหตัวพิษและเล็งเขาเล็งคนอื่นอยู่เมื่อกี้โคตรเสียดาย นี่เอาไป <laughs> ตอนนี้แหละได้ยิงเขาเดี๋ยวพักเขาเอาคืนนี่แหละครับ ผมไปให้เป็นแน่นอน ตกใจเมื่อกี้อะไรร่วงมีอะไรร่วงหรือเปล่า เฮ้ยอันนี้พี่ นี่ไง เฮ้ย อย่าเหล่านะขอร้อง โอ้เรียบร้อยครับ <laughs> ไป ไป ใจเย็นนะครับบอกกับตัวเองว่าต้องใจเย็นโอ้ยเรียบร้อยเริ่มโดนแล้ว ไปไหนอ่ะ วันนี้ไป ปั๊มก่อนเนี่ย หนึ่งนัดไปเลย เอาไปอีกหนึ่งนัด โอ้ตัวพิษอุ้ยดีนะยังได้ครับ โชคดีมาก <laughs> ตัวฟรีเราต้องเอา ไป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 วิ่ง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  นี่ไงเอ้าฝากช่องบ้างคนละคนกัน โอ้ติดไข่เมื่อกี้เห็นแวบๆไปแล้วไปแล้วครับ <laughs> โอ้โหยิงทะลุไป101กันเลยทีเดียวนะครับแม่โอ้โหมาอย่างงี้ก็เสร็จดีครับแมทคิวดีอย่างงี้อ๋อโห โอ้ยิงโคตรมันเลยไว้ห้องนี้อ้าวฮะ <laughs> เฮ้ยฮีโร่เลยเหรอโอ้ยเมื่อกี้ผมกดยืนยันเร็วไปหน่อยคือจะบอกว่าขึ้นเป็น5ดาวฮีโร่เนี่ยจัดให้ผมดูแล้วเนี่ยไม่ได้อะไรเลยนะครับ ไม่ได้อะไรเลยนะครับจริงๆไม่ได้อะไรเลยนะครับโอ้กดเร็วไปด้วยเมื่อกี้ โอ้ยเลื่อนหล่อแล้วฮะดาวฮีโร่ โอ้โหเล่นไม่กี่ตาย <laughs> เฮ้ยขึ้นไป5ดาวฮีโร่แล้วครับโอ้โหหล่อเลยนะครับยินดีด้วยนะผม สุดยอด นะขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ส่งมาให้ผมเลื่อนเป็น5ดาวฮีโร่นะครับแต่ว่าผมก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต เอา5ดาวฮีโร่ไปลั่นต่อละกันนะครับ เอาไป headshot you know สุดหรอ โอ้โห เข้าหัวกรอบๆ โอ้โหหน้าสั่นสะเทือน พกบอมเหรอ ไม่ธรรมดาจริงๆ นะครับเอาไป โอ้ย โอ้ยเกือบล่วงแล้วเกือบล่วงแล้ว เอาไป นะครับปาระเบิดมาแบบนี้ไปครับหนีครับโอ้โหเสียดาย นี่เนี่ย มีป่ะเมื่อกี้ผมเห็นมาเป็นคู่เลยนะ ไปไหนแล้ว โอ้โหรอไปก่อนแล้วกันนะครับ ไปเดินเข้าไปเลยแล้วกัน วัยรุ่นใจร้อนวัยรุ่นใจร้อน โอ้ โหตั้งเป้าหล่อเลยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวไม่นะ ไม่มาไม่มา โอ้ตัวพิบ นี่ไงโอ้ระเบิด เอาไปเอานี่ไป เอานี่ไป เอานี่ไป headshot you know ครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวนะเสียวหลังแวบๆเสียวหลังแวบๆเลยฮะเมื่อกี้ มาอีก3คิวครับ ได้เวลามาปิดเกมครับผม โอ้โหเรียบร้อยวิ่งเอาหน้ามาจูบกัน เนี่ยดีนะ <laughs> เขาควักคิดไม่ทันไม่งั้นนี่ผมไม่ได้เกิดแน่นอนเมื่อกี้นะครับโอเค ขอลุยหน่อยดิโบลา โบลาโบลาโบลาพี่ดำ โอ้ควัน ควันมันบัง เฮ้ยแสงนะแสงมันโผล่ เฮ้ย คือสารอดอีกคนแล้วก็โดนอีกคนหนึ่งเหล่า เฮ้ยอะไรอะไรพอแล้วพอแล้ว ปั๊มเต็มบอกเลยว่าปั๊มเต็มปั๊มเต็ม โอ้โหผมจริงไม่ถูกพี่มากันอย่างเงี้ย ไป วุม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  โอ้ไม่ได้ยิงเลยเมื่อกี้ อุ้ยไปหมด เกลี้ยงเลยตรงนี้เกลี้ยงเลย นะครับตรงนี้เกลี้ยงเลยครับ ไปไหนดีคุณดู โลกไปหมดแล้วตอนนี้นะครับไม่รู้ไปไหนดี เอาเป็นว่าใครลงมาก็โดนมาแล้วกันเนี่ยเป็นว่าใครโดนมาก็โดนแล้วกัน โอ้เรียบร้อยโดนแฟด อุ๊ยอุ๊ย อันนี้แฟดปลาให้ฝั่งตรงข้ามหรือให้ผมครับหรือยังไง ขึ้นขวามาแล้วครับขึ้นขวามาแล้วไปครับผมไปครับผม โอ้โหอันนี้ยิงไม่โดนครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่ส่งมาให้ผมเล่น5ดาวในคลิปนี้นะครับผม เจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm